ฮัลโหล ฮัลโหล กราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LAO ใสช่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะ ข้อยก็สิมาแจกโค้ดให้เนาะ เป็นโค้ดเนาะ B'lue เนาะ หน้านี้เนาะ เป็นโค้ดสุดแรกนะทุกคนเนาะ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ โอเคเนาะ มีหาโค้ดเนาะทุกคนเนาะ ไผเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนเนาะ ก่อนอื่นเบิดเด้อข้อยก็ต้องกราบขอโทษเด้อกราบขอโทษหลายๆเด้อที่บ่ได้สตรีมเนาะ ตอนนี้อยากให้รู้เนาะว่าเวลามันจักโมงเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งเวลาก่อน ตีสองเนาะแต่เนาะข้อยอัดคลิปเวลาตีสองเนาะตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ คือข้อยเลิกงานมาเที่ยงคืนเนาะกินซ้ำกินข้าวได้อาบน้ำแล้วเนาะ แต่ว่าข้อยก็สิพยายามแจกโค้ดให้เนาะทุกคนเนาะ ถึงข้อยบ่ได้สตรีมเนาะ เดี๋ยวข้อยสิขึ้นเบิ่งให้เด้อ ให้เบิ่งเด้อเวลาข้อยสตรีมนี่ มันได้เงินน่ะได้ได้บ่ฮอดเหรียญซ้ำเนาะ ได้แบบ ได้ได้ได้แค่หนึ่งแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้ของมันทุกคนเนาะ แบบว่าเดี๋ยวข้อยสิขึ้นรูปเบิ่งเด้อนี่เนาะ มันสิได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าว่ามันเป็นคลิปนี่มันก็สิได้เพิ่มมาอีกแหน่น้อยหนึ่งเนาะ เห็นบ่เนาะทุกคนเนาะ มันสิประมาณนี้เนาะ ที่เหตุผลที่ข้อยบ่ค่อยได้สตรีมเนาะ หนึ่งแบบว่ามันได้เงินน้อย อีกอย่างหนึ่งแบบว่าข้อยก็อดหลับอดนอนมาแต่โดนเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่นอนมื้อละประมาณสองสามชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ เลิกงานมาเที่ยงคืนแล้วก็อัดคลิปก็ซ้ำตัดต่อคลิปแล้วก็ประมาณตีสี่ตีห้าหรือว่าหกโมงเนาะ นอนน้อยเนาะทุกคนเนาะ อ่าข้อยสิบอกไว้เนาะทุกคนเนาะคือแบบข้อยมาแจกนี่มันบ่ได้อิสังเนาะทุกคนเนาะ คลิปข้อยนี่มันบ่ถึงฮอดหนึ่งบาทเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าข้อยก็อยากแจกอะเนาะ มันบ่ถึงฮอดหนึ่งบาททุกคน คลิปที่ข้อยเฮ็ดคุมื้อนี่หนึ่งหนึ่งบาทไทยมันยังบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับเป็นเงินเนาะ ข้อยแจกนี่มันเป็นร้อยกว่าบาทเนาะ แบบว่าเฮ็ดสิบคลิปซาวคลิปยังบ่ได้ร้อยกว่าบาททุกคนเนาะ ก็ประมาณเนาะค่ะทุกคนเนาะก็ฝากกดไลก์กด Subscribe ให้เด้อ คันว่าอยากให้ข้อยได้เงินก็โฆษณามันขึ้นก็เบิ่งให้มันจบเนาะ หั้นล่ะเป็นทางเดียวที่ข้อยให้ได้ได้เงินเนาะ มันได้ก็มันได้บ่ฮอดบาทเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ได้บ่พอเหรียญหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็อยากแจกให้เนาะ แต่ว่าก็ได้บ่ครบกันก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเฮ็ดคลิปเอาแทนซะ สตรีมถ้าว่าได้ว่างๆก็ค่อยมาสตรีมนำกันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมาแจกโค้ดกันเนาะ โค้ดแรกเนาะ โค้ดแรกนี่ข้อยแกะไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ เนาะ โค้ดแรกเด้อสิอ่านให้เด้อ โค้ดนี่ทุกคนกรอกไว้แล้วเด้อ มันมันขึ้นต้น มันขึ้นต้นด้วย B L U E เนาะ มันขึ้นต้น ขึ้นต้นทุกทุกโค้ดนี่สิมี B L U E เนาะ มันสิเป็นพิมพ์ใหญ่เบิดเด้อทุกคนเนาะ แล้วก็ Z A N M G D เนาะ โค้ดแรกเด้อ โค้ดแรกว่ามาตามนี้เนาะ โค้ดแรกเนาะ แล้วโค้ดที่สองทุกคน แก้โค้ดที่สองกันเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ วิธีแกะก็แกะหม้องรอยหม้องรอยต่อทุกคนเนาะ แกะขึ้นไปสิ แกะง่ายนะทุกคนที่แรกแกะแบบ แกะยากตอนแกะยากเราบ่รู้จักแกะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ สมมุติว่ามันฮอดนี่เนาะให้เราฉีกเลยทุกคน ฉีกวนเลย นี่ ฉีกวนเลย นี่ นี่ประมาณนี้เอาแต่มัน ที่เหลือบ่ต้องเอาออกมาก็ได้ โค้ดสองเด้อโค้ดที่สองเด้อ ซองนั้นบ่เห็นนะทุกคนเนาะซองเนาะ มันโตน้อยหลายเด้อทุกคนเนาะ โค้ดสองเด้อ สี่โตนำหน้าเนาะโค้ดสอง B L U E เนาะแล้วก็ หก M H แล้วก็ห้า ห้า J เนาะนี่โค้ดสองเด้อ โค้ดสองไปเด้อ โค้ดสามต่อเนาะทุกคนเนาะ โค้ดที่สามเด้อ โค้ดที่สามเด้อทุกคนเด้อ B L U E เนาะแล้วก็ H เก้า C เนาะ แล้วก็ S C H โอเคเนาะเดี๋ยวสิขึ้นให้อีกเนาะ สำหรับโค้ดที่สามเนาะ โค้ดที่สี่เนาะทุกคนเอาไว้เนาะ เฮ้ย ขอขวดน้ำนะทุกคน น้ำแท่งเขาในขวดน้ำ สุดยอดเลยน้ำ น้ำทะลุ ขวดที่สี่เด้อทุกคนเด้อขวดที่สี่เด้อ B L U E เนาะแล้วก็ U แล้วก็สอง A ห้า S D โค้ดสี่เนาะ ประมาณเนาะแล้วโค้ดที่ห้าเด้อ ไวๆเลยเนาะ ให้เขามาก่อนเพิ่นได้เนาะทุกคนเนาะ ใครติดตามไม่ดีกับผู้นั้นได้ไปเนาะ โค้ดสุดท้ายเนาะโค้ดที่หาทุกคนเนาะ โค้ดที่หาโค้ดสุดท้ายทุกคนเด้อ B'lue เนาะแล้วก็ C C C P ตัว C แล้วก็เลขเลขเลขสี่อ่ะแล้วก็ตัว P แล้วก็ D F W นี่เนาะประมาณเนาะ หาโค้ดพอดีนะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเบิดเนาะข้อยก็สิฝากข้อยก็สิบอกไว้นะทุกคนเนาะคือแบบข้อยมาแจกนี่มันบ่ได้อีสังเนาะทุกคนเนาะคลิปข้อยนี่มันบ่ถึงฮอดหนึ่งบาทนะทุกคนเนาะ แต่ว่าข้อยก็อยากแจกอะเนาะ มันบ่ถึงฮอดหนึ่งบาททุกคนคลิปที่ข้อยเฮ็ดคุมื้อนี่หนึ่งหนึ่งบาทไทยมันยังบ่ได้นะทุกคนเนาะสำหรับเป็นเงินเนาะข้อยแจกนี่มันเป็นร้อยกว่าบาทเนาะ แบบว่าเฮ็ดสิบคลิปยี่สิบคลิปยังบ่ได้ร้อยกว่าบาททุกคนเนาะ ก็ประมาณเนาะค่ะทุกคนเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อคันว่าอยากให้ข้อยได้เงินก็โฆษณามันขึ้นก็เบิ่งให้มันจบเนาะหั้นน่ะเป็นทางเดียวที่ข้อยให้ได้ได้เงินเนาะ มันได้ก็มันได้บ่ฮอดบาทเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ได้บ่พอเหรียญหนึ่งเนาะทุกคนเนาะข้อยก็อยากแจกให้เนาะแต่ว่าก็ได้บ่ครบกันก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อมันกินน้ำเพิ่มน้ำก็ ตัวนี้มันหัวตัวนี้หัวเนาะ ทะลุไปซะ เฮ้ยๆๆเดี๋ยววะ อืม เฮีย เมียกูด่าครับ เมียด่าครับนะน้ำเฮีย น้ำมันเป็นตาแสบเลยทุกคน ก็ข่อยมาแจกให้ก็ยังดีที่ข่อยได้กินเนาะทุกคนเนาะนี่ แต่อันอื่นข่อยแจกเป็นร้อยสองร้อยข่อยบ่ได้กินก็ยังมีเนาะ ก็อยากแจกให้เนาะ แต่จริงๆข่อยบ่ได้อีสังเลยเนาะ โอเคเนาะคัน ไผมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะถึงข่อย ถ้าข่อยมีอีกข่อยก็สิมาแจกให้เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะกล่าวคำว่าบ๊ายบายเนาะสบายดีเนาะ